เอาก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ นายวันเต้เกมโอนะครับ วันหลังจากที่ห่างหายไปนานก็มาอยู่กับ Minecraft ในช่วงกูจะสร้าง กันแล้วนะครับณจุดนี้นะครับ จะตะโกนทำไมวะเนี่ยเหรอ วันนี้ผมก็มาไม่ได้จะมาสร้างไอ้ที่เปิดตัวนี้ให้ดูกันนะครับ ผมจะมาสร้างไอ้เจ้านี่นะครับ ที่เป็นหอสังเกตการณ์นะครับ ในสไตล์ของผมเองนะ ดูเอาไว้เลย ให้ดูเป็นตัวอย่างสักแป๊บ แล้วผมก็ทำการขึ้นโครงไว้ก่อนแล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการที่คลิปยาวเกินไปนะครับ ก็วางบล็อกไม้ แบบนี้นะครับ อะไรแบบนี้ โอเค แล้วก็เอาอุปกรณ์ขึ้นมา นี่ลืมหยิบ เชิบเชิบ เจ้านี่ก่อนโอเค แล้วก็ วางประตูไว้ตรงนี้ แล้วก็ต่อบล็อกไม้สูงขึ้นมา อีก2สักประมาณ ให้มันได้3ชั้นแบบนี้นะครับ โอเค วางต่อกันเลย แล้วตรงนี้ก็วางโกสโตนเข้าไป วางเข้าไป ก็วางสแลบ ตรงนี้ไว้ ตรงโกสโตน ชึบอาจจะดูเวียนหัวนิดหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ มันต้องเวียนรอบบ้านด้วย หน้า อาจจะดูวนๆหน่อยนะครับ <laughs> ก็ขออภัย ปวดหัวมึนๆ ต้องทำแบบนี้ ดูแล้วทำตามกันได้เลยนะครับ พอวางเสร็จก็จะได้ รูปร่างมาประมาณนี้นะครับ หรือใครจะไปดัดแปลงเป็นวัสดุอุปกรณ์อื่นก็แล้วแต่คุณนะครับ แล้วก็ อันนี้คือวางกับหน้าต่างในสไตล์ของผมนะครับวางเข้าไปด้านใน อันนี้ถ้าเกิดจะให้เป็นแบบผมนี่ครับ ต้องออกมายืนด้านนอกนะครับ แล้วก็วางเข้าไปนะครับ ถ้าไปวางจากด้านในนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ออกไปวางด้านนอกนะครับ มันจะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลย ปิดไป ตรงนี้ก็ด้วย ปิดไป ชึบ ปิดตรงนี้ไป โอเค ก็ได้ออกมาประมาณนี้ ได้ครึ่งหนึ่งของเจ้านี่แล้ว ต่อ เราก็จะวางบล็อกไม้สูงขึ้นอีก3ชั้น หรือใครจะวางทีเดียว6ชั้นเลยก็ได้นะครับ ผมก็ค่อยๆทำ ว่าแต่ห่วงคลิปยาวแล้วจะค่อยๆทำไปทำไมวะเรา แปลก <laughs> กลัวท่านผู้ชมจะไม่เข้าใจกันนะครับ ก็เลย นะ <laughs> ขออ้างไปเรื่อยนี่เรา ลืมไป วางบล็อกไม้ตรงนี้ไว้ก่อน ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ไว้ด้วย วางไปเลย แล้วก็ วางแบบเมื่อกี้เลย โอเค เอ้ย ไม่ใช่ ต้องวางสแลบเพื่อปิด โอเค เพื่อปิดบังโกสโตนนะครับ ก็โอเคละ วางต่อกันเลย การสร้างไอ้เจ้า หอสังเกตการณ์เนี่ย ด้านนอกมันก็วิธีการวางก็คล้ายๆกันนะครับ ทำวนแบบนี้ไปมาเรื่อยๆก็จะได้แบบนี้ ชึบ ลองวางสลับนี่ไง ที่จริง ผมก็อัดคลิปสร้างเจ้านี่ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ แต่ไฟล์คลิปมีปัญหาก็เลยต้องมาอัดใหม่โคตรอารมณ์เสียเลย เอ๊ะ แล้วก็ต้องขออภัยกับการที่ไม่ได้ลงคลิปมานานด้วยนะครับ ไม่รู้ใครใช้ให้อภัยเนี่ย <laughs> สร้างหลังคากันต่อ รีบสร้างหน่อยรีบสร้าง กลัวคลิปจะยาว เดี๋ยวจะดูน่าเบื่อ แล้วก็วางแบบนี้ ชึบ จะได้เป็นขั้นบันไดแบบ2ชั้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ เนี่ยต่อแบบนี้เลย โอ้ยจริงๆนะหอนี้มันโคตรเบสิกเลยนะเนี่ย จะ โอเค ภายนอกก็เสร็จแล้วนะครับ เหลือแต่ตกแต่งภายใน เอาที่จริงตกแต่งภายในนะ ใครจะตกแต่งแบบไหนก็แล้วแต่ทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตกแต่งให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก็ แปะเจ้านี่ลงไป แบบนี้ คนจะสงสัยว่าผมทำตรงนี้มาเพื่ออะไรนะครับ ผมทำตรงนี้เพื่อจะวางบันไดแล้วก็ไปทำชั้น2นะครับ แล้วก็เอาสลับวางแบบนี้ แล้วคนก็จะสงสัยกันว่า ถ้าเกิดว่าไอ้เจ้านี่แล้วไปวางสลับพื้นชั้น2ไว้แบบนี้มันจะได้เหรอ ผมบอกเลยนะ ผมมีวิธีแก้นะครับ แบบง่ายๆเบสิกเลย วางนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะมาทำเป็นโต๊ะกินข้าว ก็บินขึ้นไปก่อนเลย ก็วางโกโซนไปปิดด้วย โอเค หลังจากนั้นก็เอาอุปกรณ์ที่ใช้ตกแต่งออกมา ได้แก่กล่อง ทุกครับ เจ้านี่ไว้ตกแต่งด้วย นะ นี่เก็บไป เอานี้ออกมา โอเค ส่วนเจ้านี้ก็แปะไว้แบบนี้นะครับ แล้วผมจะมาบอกวิธีการแก้ให้นะครับ ไอ้ตรงเนี้ย ง่ายๆเลย เอาของตกแต่งอะไรก็ได้นะครับ เป็นบล็อกแบบเต็มๆนะครับ ขอย้ำแบบเต็มๆ ปิดไปเลย โอเค ง่ายสุดๆ <laughs> ง่ายมากๆ การตกแต่งแบบผมเนี่ย ตัวอย่างค่อนข้างจะดี ดีโคตรๆเลย แล้วก็ วางเฟอร์นันไป กลัวไม่พอ วางด้านบนเพิ่มไปด้วย ไม่ต้องห่วงเฟอร์นันจะไม่พอ เกินกว่าที่จะต้องการด้วยซ้ำ อ่ะ วางไป anvil นี่ เจ้านี่ นี่ ปึ๊บ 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 เก็บ เก็บ แล้วก็ลืมเอาเตียงออกมาอีกแล้ว แล้ว Minecraft เวอร์ชันที่ผมเล่นอยู่นี้เป็น Minecraft เวอร์ชัน 1.12 นะครับ ใหม่ล่าสุดเลยทีเดียวเตียงหลากสีขนแกะ เพิ่มสีสันขึ้นนิดหน่อย เอาบันได โอเค ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอโทษที่ลงคลิปช้า กดไลค์ subscribe ต่างๆนานาด้วยนะครับโอเค